สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ อากาศดีขนาดเลยจ้ะเด้อมา ทั้งเครื่องบินทั้งพี่นกทั้งเสียงแต่โอ้ย ม่วนเนาะค่ะเนาะ <laughs> อากาศดีหลายก็บ่ตีดอก แดดอุ่นๆลมพัดเย็นๆ อุณหภูมิก็เหมาะเจาะเลยค่ะ เอ้ยก็พามานั่งแห้งอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะกินกาแฟไปนำค่ะ กินกาแฟไปนำคุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บาน สดชื่นขนาดค่ะ ธรรมชาติกับการดำรงชีวิต เราก็แต่งเอาเนาะค่ะเนาะอยากได้แบบใดก็แต่งเอาเด้อค่ะ <laughs> แต่งเอาปั้นเอาค่ะ เอ้ยก็คุยม่วนๆแต่ว่ามันก็เป็นความจริงเด้อค่ะที่เอ้ยเว้านี่ ถ้าอยากได้แต่บ่ขวนขวายหาก็ มันบ่มีแต่เหลือมาหาดอกค่ะ ต้องเต้นใส่มันเลยแม่นบ่ค่ะ กระโดดใส่เลย อ่ะ คุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะต่างอันจิบกาแฟอุ่นๆน้ำหอมไปนำกันเยี่ยมสวนหลังเหือนเด้อจ้ะเด้อ เอ้ยก็กลับมาแต่อันล่องเรือแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปเก็บของ